เอาพริกแห้งลงไปนี่พริกแห้ง อ้าวลงไปเลย น้องกัญญา ทอดปลาทูทอดน้องกบแม่พรกินไปแล้วตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง ปลาทูทอด แล้วก็ตัก ทำกับข้าว ทอดปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ใหญ่ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไป หาดีเจน หาดีเจนแล้วก็จะขึ้นไลฟ์ไปเดียวกินถึงเย็นพุ่นแหละ กินสองเท่าเนาะเท่าหนึ่งว่าท่านได้กินแม่พรกินก่อน เพราะว่าแม่พรกินแล้วแม่พรก็จะไปเล่นบ้านมู กินแล้ว ตำยังไงให้ ตำแบบไหนให้โลกจำ จากแป๊บหนึ่งแม่พรก็จะลงแล้วล่ะ เพราะว่ามันไปกินคาบของเพื่อนอยู่ ทอดปลาทูแล้วก็จะต้มปลา น้องกัญญาเนี่ย ทอดปลาทูแล้วก็จะต้มปลา ต้มปลาจะกินปลาเอาน้ำตาลใส่ลงไป ตำส้มถั่วนี่มันต้องตำถั่วให้แหลกก่อนเด้อ ใส่มะกอกเนาะ อันนี้แม่พรกับจิตำส้มถั่วที่นี่ เหลือตำส้มถั่วตำส้มถั่วเขาบอกว่า โอ้ยแม่พรให้ดูว่าเห็นตัวนี้ เนี่ยพี่น้องอะต้มปลา ใส่มะกอกต้มปลาใส่มะกอก ตุ้มน้องมะลิวันทักทายค่ะ น้องวัยรุ่นสวัสดีกินน้ำครับ อร่อยเด้อ อร่อยพี่น้องเดี๋ยวแม่พรวับลง อันนี้ทอดปลาทูก่อนพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวแม่พรจะเอาให้เห็นปลาทูใส่จานก่อน นี่ ตำถั่ว ตำถั่ว เดี๋ยวแม่พรชิมก่อน หมกปลาช่อนน้อยน้องวัยรุ่น มีปลาช่อนมีปลาทู กินน้ำพริกด้วย สวัสดีจ้า หลายอย่างแม่พรจิตต้มตำน้ำพริกแล้วก็ตำ ส้มถั่วนี่คือส้มถั่ว แล้วก็ต้มปลา ขอบคุณพี่น้อยนะจ้าขอบคุณแม่พรขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวแม่พรก็ลงแล้วไม่เป็นไรเด้อ แม่พรลงแล้วเพราะว่าไปกินคาบของเพื่อนอยู่ ไปเดี๋ยวกินถึงเย็นพุ่นแหละกินสองเท่าเนาะเท่าหนึ่งว่าท่านได้กินแม่พรกินก่อน เพราะว่าแม่พรกินแล้วแม่พรก็จะไปเล่นบ้านหมู่ กินแล้ว หมกปลาซิว แม่พรมีหมกปลาซิว ขอบคุณเนาะ อันนี้ทอดปลาทูก่อนพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวแม่พรจะเอาให้เห็น ทำไงล่ะมันจิแหลกนี่ ชอบกินแบบบีบเอา พริกแห้งตำ เอาปลาทูบีบ ต้มดีเด็กชายจินภัสสวัสดียามเช้าได้อะไรกินครับ แม่พรมีต้มปลา โอ้ยแม่พรให้ดูว่าเห็นตัวนี้ เนี่ยพี่น้องอะต้มปลา ใส่มะกอกต้มปลาใส่มะกอก หั่นถั่ว จานก็ ใส่จาน นี่ปลา ใส่มะกอก เอาเลย มากินด้วยกันกับแม่พรตาชาติ อัน น้องมะลิวัน ผักต้ม อันมะละกอ มะละตำใส่มะกอก กับต้มปลา ต้มปลา ผู้ใดไม่เชื่อมาลองกินเด้อเอาไปนึ่งกินเด้ออร่อยมะละกอ พี่น้อง อร่อย หั่นถั่วก่อน ว่าท่านได้มีผู้ใดขึ้นไล่ตีแม่พร หมกปลาน้อย หมกปลาน้อย <laughs> หมกปลาน้อย จ้า น้องแม่พรจะเทต้มปลาใส่ถ้วยให้ดู ต้มปลาใส่มะกอกพี่รัศมี สวัสดีจ้าพี่น้อยแล้วก็ปลาทูทอด ตำยังไงให้ ตำแบบไหนให้โลกจำ แม่พรขอบคุณหลายๆน้องวัยรุ่น มาไล่กินข้าว อันมีแม่พรมากินมีแนวกินหลายอย่างเด้ ลากยาวไม่ได้พี่อัน พี่น้อยเพราะว่า มันกินมัน แม่ชวนพ่อบุญศรีแล้วมาเล่นบ้านแม่พรอยู่แล้วก็สิมาบ่บุ <laughs> ดาวเนี่ยจะตำส้มถั่วเดี๋ยวแม่พรหั่น ปลาทูได้แล้วนี่ ปลาทูสองตัวจ้า โอ้ เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง มกปลาน้อย มีปลาหมอปลาช่อนปลา ผู้ใดเคยกินมะละกอหนึ่งบ่ตาชาติ นี่ น้ำพริกบีบกินกับผักต้ม ไม่ต้อง โอ้ย ปลาทูทอด น้ำพริก เสร็จแล้วเหลือ มาเช้านี้เห็นตาชาติอยู่ในห้องพ่อบุญศรี เดี๋ยวคอยแม่พรอยู่นี่เด้อ คอยแม่พรเดี๋ยวแม่พรเอาโทรศัพท์ไปก่อน เอาโทร